สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊ก 16 แรงยิงครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยมากครับ ซึ่งหัวนี้เป็นเหล็กอัลลอยนะครับ เหล็กอัลลอยที่สวยมากทำสีมาสวยมากๆลำตัวก็สวยนะครับ เหล็กอัลลอยเหมือนกันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถยิงทั้งนกยิงทั้งปลาได้ ยิงนกกับยิงปลานะครับ ซึ่งอันนี้ หัวกับท้ายท้ายถอดได้ท้ายแค่น็อต4ตัว ขายแล้วก็ถอดออกมาแล้วก็ใส่กระเป๋าได้ครับ ซึ่ง มียางให้ ยางยิงนกได้2เส้น แถมยางยิงนก2เส้น แล้วก็แถมยางยิง ปลาให้1เส้น แล้วก็แถม ลูกดอกยิงปลาให้2อัน ลูกดอกยิงปลา2อัน แล้วก็มีเล็บดอกมีเลเซอร์1อัน แล้วก็ลูกกระสุน100นัด ลูกกระสุน100นัดนะครับ ซึ่งราคาพิเศษเที่ยวนี้ 1,850 บาท ส่งไปทางเก็บปลายทางเพิ่มอีก100นะครับ สนใจ 0808860116 นะครับ ขอบคุณครับ